สวัสดีครับพบกับช่อง Mask CABAL อีกครั้งนะครับ วันนี้ ผมจะมา ทดสอบครับ หา ใบ ออฟ crit damage ครับ จาก อาวุธครับ ขั้น Highest เห็นราคามันแพงมากครับ น่าโดนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ใบออฟอาวุธ crit damage ขั้น Highest นะครับ ราคา สามสิบ เอ็ม นะครับ ต้องหาที่เป็นแบบมีรูด้วยนะครับ อาวุธแบบมีรู mithril นะครับ ขั้นตั้งแต่ mithril เป็นต้นไปครับ ถ้าบวกหกมันจะได้ใบออฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าเราต้องมาลุ้นอีกทีนะครับ ว่าเป็นออฟอะไร แต่ถ้าบวกศูนย์ถึงบวกห้าครับ จะมีโอกาสที่ได้ใบออฟหรือไม่ได้ใบออฟก็มีนะครับ งานนี้มีสองอย่างไม่รวยก็เจ๊ง โอเคครับ ห้าสิบสามชิ้นนะครับ มาดูครับ เพื่อเป็น ความรู้ให้เพื่อนๆ ผมจะลองโดนเชือดก่อนครับ กดแล้วนะครับ ไป ลุย ตืด อ่า เสร็จแล้วครับ เรามาลุ้นกันครับ ไอ้สองเนี่ย ถ้าเป็นใบ crit damage ก็รวยเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนนะ แง้มๆดู โอ้ย มีเจ็ดใบด้วย โอ้ แต่นี่คงไม่ใช่แล้วครับ เจ็ดใบ เราจะมาดูกันที่อะไรก่อน เรามาลุ้นเจ็ดใบกันก่อนดีกว่า ดูนะครับ ปึ้ง Attack เลย <laughs> ไป ต่อไป ต่อไป อันไหนที่เยอะลองลงมาไม่มีนะครับ ต่อไปสองใบนะครับ ดูอันนี้แล้วกัน ปึ้ง Add Damage ครับ สองใบนี้ ปึ้ง Min Damage ครับ เอาแล้ว เอาแล้วไม่เจ็บกระจุกครับงานนี้ <laughs> ได้ใบเดียวก็คุ้มแล้วอะมาลองดูกันนะครับ สามใบสุดท้ายครับ ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม โอเค เอานะครับ ใบแรก ปึ้ง Attack อื้อหือ มันได้ยากจริงเหรอเนี่ย ใบที่สอง ปึ้ง Random ได้ราคาไหมครับ Random เนี่ย เอาละครับ ใบสุดท้าย โห มันก็จะเหลือ ถ้าอย่างเงี้ย Attack ออกไปแล้ว Random ออกไปแล้ว มันก็เหลือแค่ไม่ Magic Attack ก็ Crit Damage แล้ววะ Crit Rate คงไม่มาหรอก ไม่ Magic Attack ก็ Crit Damage นะครับ ไอใบเนี่ย ใบสุดท้ายเนี่ยเนี่ยแป๊บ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  <laughs> มาเฮ้ย ห้าสิบสามชิ้นครับ มา ลุย ดูเลยครับ ปึ๊บ อือหือ ยี่สิบ เอ็ม อือหือ มันออกจริงๆครับ <laughs> Magic Attack ออกครับ โอ้โห มันได้ยากจริงเหรอ รู้สึกว่าปลายปีแล้วผมย่อย ย่อยแค่สองชิ้นก็ได้แล้วนะ โอเค เรามาสรุปกันนะครับ สรุปผลกัน เมื่อกี้ผมลงทุนไป ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ได้ย่อยอาวุธ ห้าสิบสาม ชิ้นครับ แปลว่าอะไรครับ ลองดูซิว่าผมได้ใบ ใบออฟกี่ใบดีกว่านะครับ หนึ่ง อันนี้บวกอีกเจ็ดเป็นแปด บวกอีกสองเป็นสิบ บวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด บวกอีกสองเป็นสิบสาม บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ย่อยของ ห้าสิบสาม ชิ้นครับ ได้ใบออฟ สิบสี่ ใบครับ แปลว่ามีโอกาสที่ไม่ได้ใบออฟเยอะมากครับ ได้ สิบสี่ ใบจาก ห้าสิบสาม ชิ้นครับ ถือว่าน้อยมากๆครับ แล้วเราต้องไปลุ้นว่าได้ crit damage หรือเปล่าอีก หรือว่า rate ใน mobile มัน มันปรับยากเหรอครับ สรุปว่าเพื่อนๆ ถ้าอยากจะลองก็ไปลองกันได้นะครับ อย่างที่บอกไปใบออฟตั้งแต่บวกหกครับ มีโอกาสจะย่อยหาใบออฟตั้งแต่บวกหกขึ้นไป มีโอกาสได้ใบออฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าต้องมาลุ้นอีกทีว่าเป็นใบออฟอะไรนะครับ แต่ว่าบวกหกมันก็ใช้หินขาวบวกเอามันลงทุนเยอะนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็สรุปว่าได้เท่านี้ครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงที่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ เยี่ยม <laughs>